สวัสดีค่ะ ครูสรันพัฒน์พิทองนะคะ ครูโรงเรียนท่าชัยวิทยา ในอดีตครูเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนนี้นะคะ เป็นศิษย์เก่า ตั้งแต่จบป.3 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2535 นะคะ ก็หลายปีมาอยู่ ก็มีสิ่งต่างๆ ในโรงเรียนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ มีตึก มีอาคารเรียนเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีต้นจามจุรีเนี่ยที่เกิดขึ้นมาก็ให้ความร่มเงา เป็นสถานที่ให้เด็กๆ นั่งอ่านหนังสือทำการบ้านนะคะ วิ่งเล่นกัน
นักเรียนจะเห็นว่าต้นฉำฉาที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ผู้ที่ได้เริ่มในการปลูกก็คือคุณครูอเนกวิโรจน์สกุล เป็นครูเกษตรของโรงเรียนท่าชัย ปลูกประมาณพ.ศ. 2540 มีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นร่มเงา นะแก่นักเรียนใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ได้เก็บใบนะพวกใบพวกฝักต่างๆเนี่ยมาทำปุ๋ย นอกจากนี้ยังเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิต เช่นนกเป็นที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าต้นฉำฉามีประโยชน์มากนะเป็นพืชที่โตเร็วสามารถ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้นะใบ ต่างๆก็ทำปุ๋ยได้
ต้นจามจุรี หรือบางคนเรียกกันว่า ต้นฉำฉา ต้นจามจุรีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่เรามักพบเห็นตามสถานที่สำคัญ
ขา
เช่น วัด โรงเรียน หรือมหาวิทยาลัย เพราะเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงากว้างขวาง ใบของต้นจามจุรีเป็นใบประกอบขนาดเล็กที่ช่วยกรองแสงแดดให้ร่มรื่น และยังสามารถช่วยดูดซับฝุ่นละอองในอากาศ ทำให้บริเวณรอบๆเย็นสบายมากขึ้น ต้นจามจุรีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ มีลำต้นแข็งแรง เปลือกสีเทาหรือสีน้ำตาล ใบประกอบแบบขนนก ใบย่อยมีขนาดเล็กและเรียงกัน ฝักแห้งสีน้ำตาลดำ ดอกสีขาวหรือสีชมพูอ่อน ออกเป็นช่อ และสามารถเติบโตสูงได้ถึง 15-25 เมตร ที่สำคัญต้นจามจุรียังช่วยป้องกันการพังทลายของดิน
เมตร
เพราะรากของมันแผ่ขยายไปไกลและช่วยยึดหน้าดินได้อย่างดี แม้ในฤดูแล้ง
ดี
ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังสามารถเติบโตและให้ร่มเงาได้เสมอจากการที่เราได้สำรวจอุณหภูมิบริเวณใต้ร่มไม้ของจามจุรี
เสมอ
เฉลี่ยอุณหภูมิได้ 27.27 องศาเซลเซียส และบริเวณนอกร่มไม้ของจามจุรีเฉลี่ยได้
ลี
29.53 องศาเซลเซียส ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาคุณสมบัติเชิงอุณหภาพของต้นจามจุรี โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ชูพงษ์ทองคำแสง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พบว่าการปลูกต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยทำให้เกิดร่มเงาที่ช่วยลดการสะสมความร้อนที่พื้นดิน ช่วยลดปรากฏการณ์เกาะความร้อนทำให้อุณหภูมิผิวดินลดลง และทำให้อุณหภูมิอากาศโดยรอบลดลง ภาวะโลกร้อนเกิดจากการสะสมของก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์ปล่อยออกมา เช่น คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น อุณหภูมิที่สูงขึ้น การละลายของน้ำแข็ง ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และภัยพิบัติต่างๆ เช่น พายุน้ำท่วม การปลูกต้นไม้ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จากการศึกษาของบทความที่กล่าวถึงการดูดซับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และการกักเก็บคาร์บอนในต้นไม้ พบว่าต้นจามจุรีมีความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเก็บคาร์บอนได้ดี โดยมีปริมาณคาร์บอนที่กักเก็บได้สูงที่สุดเฉลี่ย 4,238.49 กิโลกรัมต่อต้นถือเป็นการเก็บคาร์บอนในระดับที่มีความสำคัญต่อการช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศ
ซึ่ง
ซึ่งช่วยลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และส่งเสริมคุณภาพอากาศโดยปล่อยออกซิเจน ต้นไม้ยังช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ ป้องกันการกัดเซาะของดิน และช่วยเก็บคาร์บอนในระยะยาว ทำให้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมแล้วต้นจามจุรีมีความสำคัญทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ
โดย
รวมถึงการเสริมสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาเมืองและพื้นที่ต่างๆ
ในโรงเรียนของเรานำใบของต้นจามจุรีมาใช้ประโยชน์ โดยการนำใบมาทำปุ๋ยค่ะ
โดยเรียนรู้จากวิชาการงานอาชีพ ทำให้พวกเราได้เรียนรู้และใช้ประโยชน์จากใบจามจุรีที่ร่วงในโรงเรียนค่ะ
พวกเราหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับต้นจามจุรีที่มีส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบัน เรามาช่วยกันลดโลกร้อนกันนะคะ